ฟองน้ำหน้าตายิ้มยิ้มอันนี้มันดีกว่าฟองน้ำทั่วไปยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้มารีวิวให้ดู ฟองน้ำหน้าตายิ้มยิ้มอันนี้มันดีกว่าฟองน้ำทั่วไปยังไง เดี๋ยววันนี้แอดมินพี่ซอมบี้จะมารีวิวให้ดู นี่คือ Scrub Daddy นะคะ เป็นฟองน้ำที่ดังสุดๆเลยมาจากอเมริกาค่ะ ถ้าเกิดใครที่ได้ดู Shark Tank น่าจะเคยเห็นอีตัวเจ้าฟองน้ำตัวนี้แหละ ไปที่รายการนี้มาเหมือนกัน มองเผินๆแล้วนะคะ ตัวฟองน้ำตัวนี้อาจจะดูเหมือนฟองน้ำทั่วไป แต่ว่ามีหน้าตาเป็นแบบรูปยิ้ม แต่เอ๊ะ แล้วมันพิเศษกว่าฟองน้ำแบบทั่วไปยังไง ฟองน้ำ Scrub Daddy ตัวนี้นะคะ มันจะมีออกมาเป็น สอง แบบ แบบแรกนี่คือ Scrub Daddy ก็จะเป็นฟองน้ำแบบนี้เลย ส่วนตัวนี้จะเป็น Scrub Mommy ด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นฟองน้ำนุ่มๆ เดี๋ยวเรามารีวิวตัว Scrub Daddy กันก่อนเลย ตัว Scrub Daddy ตัวนี้นะคะ ความเจ๋งของมันนั่นก็คือ มันเปลี่ยนความแข็งได้ตามอุณหภูมิของน้ำ ตัว Scrub Daddy ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดเจอกับน้ำเย็นหรือน้ำที่แบบมีน้ำแข็งอยู่อ่ะ มันจะทำให้ตัวฟองน้ำเนี่ยแข็งปักขึ้นมาทันที เหมาะสำหรับการใช้งานขจัดคราบหนักๆ แต่เมื่อไหร่ที่เอาฟองน้ำตัวนี้ไปจุ่มในน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนะคะ ฟองน้ำก็จะนุ่มขึ้นมาทันที เหมาะสำหรับการล้างถ้วยหรือว่าล้างแก้วที่ทำให้แบบไม่เป็นรอย แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเอาไปล้างแก้วไวน์หรือว่าวัสดุที่เป็นแก้วแล้วไม่อยากให้เกิดเป็นรอย แนะนำให้ลองใช้ตัวนี้เลยค่ะ เป็น Scrub Mommy ซึ่งเขาออกแบบมาให้เป็นสองฝั่ง ซึ่งฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฟองน้ำส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฟองน้ำแบบนุ่มๆ ความพิเศษของเจ้า Scrub Daddy ตัวนี้นะคะ คือไม่สะสมเชื้อโรคง่ายๆ เพราะว่าทำจากวัสดุ Flex Texture ไม่อมความชื้น ไม่มีกลิ่นอับ แล้วก็แห้งไวมาก ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับฟองน้ำทั่วไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคแน่นอน คำถามจากทางบ้านนั่นก็คือ ดีไซน์หน้ายิ้มแบบนี้มันออกแบบมาใช้งานได้จริงหรือไม่ ตอนแรกนึกว่ามันออกแบบมาเพื่อความน่ารักเฉยๆเนาะ แต่จริงๆแล้วมันใช้งานได้จริงจ้ะ สะดวกต่อการใช้งานมากๆด้วย อย่างเช่นเวลาเราจะล้างจาน หรือว่าล้างแก้วใช่ไหม เอานิ้วเนี่ยจกเข้าไปในดวงตาอย่างนี้นะคะ จับอย่างนี้ เธอ มันล้างจานง่ายขึ้นมาก ล้างจานสนุกขึ้นเยอะเลยอะเห็นช่องปากตรงนี้ใช่ไหม นี่เลยค่ะ จกช้อน จกส้อมเข้าไปเลยแล้วก็บีบ ล้างช้อนล้างส้อมได้สะอาดมาก จับแบบนี้ ถนัดมือสุดๆ บ้านไหนที่ได้ลองใช้ Scrub Daddy แล้วนะคะ จะรู้เลยว่าครัวเนี่ยจะไม่มีกลิ่นเหม็นของฟองน้ำอีกต่อไป สรุปเลยนะคะ Scrub Daddy เนี่ยไม่ใช่แค่ฟองน้ำหน้าตาน่ารักอีกต่อไป แต่ว่ายังสะอาดปลอดภัยไม่สะสมเชื้อโรค ใครที่อยากเปลี่ยนประสบการณ์การล้างจานแบบใหม่แบบสับแบบสนุกขึ้น ก็ลองใช้ Scrub Daddy ดูสิคะ